อ่าไปครับได้ไหม
ไฟแดงแล้วอะ
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ทันก็หยุดอ่าหยุดอ่าไม่ทันก็หยุดหยุดครับหยุดอ่า
หนูรอได้ไหม
ให้หน้ารถเราอยู่ก่อนเส้นทึบสีขาวข้างหน้า นะอาจจะเนี่ยเรามองจากแนวนี้
ได้อีกไหมคะหมายถึงว่า
เอาแค่นี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่าดูจากแนวทางด้านซ้ายก็ได้
เอาหนู
เห็นไหมหน้ารถเราเพราะว่าหน้ารถเรามองไม่เห็นแล้วใช่ไหมเรามองไปทางหน้ารถเราจะไม่เห็นเส้นสีขาวใช่ไหมเรามองจากแนวทางด้านซ้ายมือนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ เฮ้ยหนูใส่เกียร์เอ็นแล้วมันถอยหลังหรือว่าเพราะว่าต้องใส่
อ่าดึงเบรกมือไว้ อ่า ดึงเบรกโอเคนะครับหน้ารถเราจะเลยเส้นสีขาวข้างหน้าไม่ได้นะครับแต่ถ้าดูจากกล้องเนี่ยที่ครูถ่ายเนี่ยเราครูจะเห็นเส้นสีขาวเพราะครูยื่นมือออกไป
อ่า
แต่ในตำแหน่งที่น้องตาลนั่งอยู่เนี่ยเห็นเส้นสีขาวไหม
เห็นอันนี้อันหนูเล่นแรกไม่เห็น
เส้นขาวเส้นแรกนะอันแรกอ่าไม่เป็นไรเราดูจากแนวทางด้านซ้ายนู่น
อ๋อ
อ่า จะเป็นแนวเดียวกันก็คือว่าหน้ารถเราจะเลยเส้นสีขาวเส้นล่างอ่ะก็คือเส้นแรกไม่ได้
อ๋อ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  ค่ะ
เพราะถ้าหน้ารถเราเลยไปเราจะล้ำไปพื้นที่ของจยยก็คืออะไร
จักรยานยนต์
จักรยานยนต์ เอ็ม ซี ก็มอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็ ด้านหน้าถ้ามีมอเตอร์ไซค์จอดนะเขาก็จะเลยเส้นสีขาวด้านบนไม่ได้ตามกฎจราจรนะเพราะถ้าเลยเส้นสีขาวด้านบนขึ้นไปก็จะเป็น
อ๋อ ทางข้าม
ล้ำพื้นที่ทางม้าลายคนจะข้ามถนนลำบากนะโอเค
อ๋อ โอเค
ตอนนี้เราอยู่เลนทางด้านซ้าย
ค่ะ
ของช่องทางที่เราจะเลี้ยวขวาตรงทางแยกข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็จะมีรถคันสีขาวอยู่ด้านขวามือเราใช่ไหม
อืม
รถคันสีขาวเนี่ยเวลาเขาเลี้ยวขวานะเขาจะชิดเกาะกลางถนน
อืม
ส่วนเราอยู่ทางด้านซ้ายมือเขาใช่ไหมเราเลี้ยวขวาไปนะเราจะอยู่เลนกลางเพราะเพราะว่าถนนฝั่งตรงข้ามน่ะ
ใช้เลนซ้ายอยู่
คือ คือมีอยู่สามช่องทางจราจรคือสามเลน เลนซ้ายสุดคือเลนที่อยู่ทางด้านริมฟุตบาท
ค่ะ
เราจะไปอยู่เลนซ้ายสุดไม่ได้เพราะเลนซ้ายสุดเป็นเลนที่เขาผ่านตลอดมาเลย
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวขวาไปนะ รักษาเลนตัวเองให้ได้ อ่าเขียวแล้วนะปล่อยเบรกก่อนอ่าแล้วก็กดคันเร่งเบาๆครับค่อยๆกดคันเร่งเบาๆทีละนิดทีละนิดอ่ากดครับกดเนี่ยกดเบาๆนะเบาๆเบาๆอ่าโอเคมองซ้ายด้วยนะเนี่ยโอเคแล้วหมุนครับมองขวานู่นอ่าให้หน้ารถเราอยู่เลนที่สองอ่ากดคันเร่งเลยครับ
อ๋อหนูก็ไปเข้าเกียร์โอเค
อ่าเห็นไหมคันนู้นเห็นไหมเขาเลี้ยวมาเห็นไหมเขาตัดมาหาเลนกลางเราเลย
เออเขา อ๋อ
ต้องระวัง
อ๋อโอเค
นะครับเราเลี้ยวถูกต้องแล้วนะครับรถตู้เลี้ยวก็ต้องอยู่เลนขวานี่คือถูกต้องหมด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวตามทางแยก เลี้ยว แล้วต้องรักษาเลนของตัวเองให้ได้นะ
ค่ะ
ถ้าล้ำไปเลนอื่นเนี่ยโดนเลนอื่นเขาชนเนี่ยคือเราจะผิดเลย
อ๋อ
นะครับโอเคนี่ก็คือเราจะขับ
อ๋อหนูเก็ต
ขับลงมาสู่ถนนสุขุมวิทแล้ว
ค่ะ
เป็นฝั่งของถนน เขาเรียกว่าฝั่งขาออกคือออกนอกเมือง
อืม
ความหมายคือออกนอกเมืองไปบางนา ไปสมุทรปราการไปชลบุรีนี่เขาเรียกว่าฝั่งขา
อ๋อ
ออกถูกต้องด้านขวาคือฝั่งขาเข้า
ค่ะ
ถนนสุขุมวิทเขาเรียกว่าถนนหกเลนคืออะไรไปกี่เลนสาม กลับมาฝั่งนู้นคืออะไร
กลับมาอ่า
สามก็คือรวมแล้วเป็นถนนกี่เลน
หก
หกเลนหรือหกช่องทางจราจรนั่นเองนะ โอเคครับ